MOA ฉบับนี้มีปัญหาก็คือเกิดขึ้นมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายบังคับใช้ไม่ได้และถ้าหากว่าเพื่อนสมาชิกที่ลงนามตาม MOA ดำเนินการตามข้อตกลงดังกล่าวก็จะมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะผิดรัฐธรรมนูญแล้วก็ขัดกับพรบพรรคการเมืองด้วยณวันนี้มันเกิดเหตุการณ์ผิดปกติวิปริตเกิดขึ้นในประเทศไทยคือมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วมีการครอบงำกันมีการชี้นำกันมีการควบคุมกันแล้วก็ยังมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน
เมื่อวานก็มีการลดแลกแจกแถมโดยบางพรรคการเมืองบอกว่ารับทุกข้อของพรรคประชาชนรับทั้งหมดถ้าท่านบอกว่าสิ่งที่ข้อเสนอของพรรคประชาชนผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญแล้วพวกท่านรับทำไมฮะเพราะวันนี้ท่านไม่ได้รับเลือกท่านไม่ได้เข้ารอบ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมจิตติพจน์ครับ ผมก็เนื่องจากเวลากระชับนะผมก็จะพยายามพูดสั้นที่สุดครับท่านประธานครับประเด็นที่มีปัญหาและผมกังวลมากก็คือระบบประชาธิปไตยของเรากำลังได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงครับท่านประธาน ท่านประธานเคยเห็นไหมครับว่าในการตั้ง รัฐบาลครั้งนี้นะครับมีการทำข้อตกลงที่เรียกกันว่า MOA ระหว่างฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดนะครับผู้นำฝ่ายค้าน กับว่าที่ผู้นำรัฐบาลนะครับไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของทั่วโลกปัญหาของ MOA ฉบับนี้มีปัญหาอะไรครับท่านประธาน ถ้าท่านผมเนื่องจากเวลาน้อยนะครับผมสรุปก็แล้วกันนะครับ MOA ฉบับนี้มีปัญหาก็คือ เกิดขึ้นมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย บังคับใช้ไม่ได้ และถ้าหากว่าเพื่อนสมาชิก ที่ลงนามตาม MOA ดำเนินการตาม ข้อตกลงดังกล่าว ก็จะมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะผิดรัฐธรรมนูญ แล้วก็ขัดกับพรบพรรคการเมืองด้วย ก่อนอื่นท่านประธานครับผมขออนุญาตย้ำก่อนนะครับผมไม่ขัดข้องที่ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยากให้ทุกคนที่มีความสามารถแล้วมีความตั้งใจจริงที่จะกระทำเพื่อบ้านเมืองได้เป็นรัฐมนตรีทุกคน แต่วิธีการเข้าสู่อำนาจจะต้องชอบด้วยกฎหมายและชอบด้วยรัฐธรรมนูญครับท่านประธาน ถ้าท่านประธานผมขออนุญาตให้ท่านประธานดูนะครับเผื่อ ท่านประธานครับตัวข้อตกลงร่วมเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเวลากระชั้นชิดผมก็ไม่สามารถที่จะให้ฝ่ายโสตทำได้ก็ขออนุญาตให้ท่านประธานดูครับนี่คือข้อตกลง ท่านประธานเห็นไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
เดี๋ยวครับ
มิ ครับ
ต้องขออภัยเล็กน้อยนะครับนะ เรื่องข้อตกลงอะไรต่างๆนั้นผมคิดว่า
เกี่ยวข้องครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านประธานฟังครับ
สภาเราไม่ได้พิจารณาเอาว่าประเด็นที่ท่านเห็นสมควรว่า
ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมกำลังพูดครับท่านประธาน
ควรจะเลื่อนด้วยเหตุผล ต่างๆถ้าท่านลงลึกไปอย่างนี้ก็ ก็จะผิดข้อบังคับครับ
ท่านประธานครับคือผมจะบอกว่าที่พวกเราต้องเลื่อน
ท่านสรุปได้ว่าข้อตกลงนี้ไม่ถูกต้องแต่ถ้าท่านลุกอ่านแต่ละข้อเดี๋ยวจะประท้วงนะครับ
ได้ครับที่ผมสรุปที่ผมจะบอกว่าเราต้องเลื่อนในวันนี้ ก็เนื่องจากว่ากำลังจะมีการกระทำผิดรัฐธรรมนูญแล้วขัดพรบพรรคการเมือง ที่ผมกล่าวเช่นนั้นผมก็ขออนุญาตให้ท่านประธานดูอันนี้ไม่ใช่เรื่องลับมีการประกาศโดยทั่วไปเป็นข้อตกลงระหว่างสองพรรคการเมือง ว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านและว่าที่นายกรัฐมนตรีซึ่งผมเคารพทั้งสองท่านนะครับเป็นผู้มีความสามารถทั้งคู่นะครับแต่ปัญหาของมันก็คือท่านประธานเห็นไหมครับ ในข้อตกลงฉบับนี้นะครับมีการเสนอว่าจะให้ คนหนึ่งบอกว่าจะโหวตให้เป็นนายก อีกคนหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวจะร่าง รัฐธรรมนูญให้ทั้งฉบับ โดยไม่งดเว้นหมวด1และหมวด2นะครับเห็นไหมครับเขียนว่าจัดทำประชามติเพื่อให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับว่าให้เว้นหมวด1และหมวด2นะครับ แสดงให้เห็นว่ามีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน แล้วท่านประธานเห็นไหมครับยังมีบอกอีกนะครับว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาใน4 เดือนจริง และต้องไม่ดำเนินการวิธีใดๆเพื่อให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก ถ้าโดยปกติถ้าหากว่าพรรคการเมืองสามารถทำหน้าที่โดยสุจริต ปราศจากการครอบงำ จะไม่มีรัฐบาลไหนนะครับที่จะบอกว่าตัวเองจะกำจัดเสียงตัวเองให้เป็นเสียงข้างน้อย แล้วจะยุบสภาใน4 เดือนก็แสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าท่านประธานณวันนี้มันเกิดเหตุการณ์ผิดปกติวิปริตเกิดขึ้นในประเทศไทยคือมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วมีการครอบงำกันมีการชี้นำกันมีการควบคุมกันแล้วก็ยังมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันท่านประธานครับผมขออนุญาตให้ดูนะครับ มีมาตรา 28 ของพรบการเมืองครับมีมาตรา 29 พูดเลยนะครับว่าคนครอบงำก็ผิดคนถูกครอบงำก็ผิดคนให้ครอบงำก็ผิด แล้วก็ยังมีมาตรา 46 ของพรบการเมืองนะครับท่านประธาน ซึ่งจริงๆผมก็ถ้ามีเวลามากกว่านี้ผมอธิบายได้ยาวกว่านี้แต่เวลาน้อยท่านประธานมาตรา 46 ก็เขียนชัดเจนเหมือนกันครับว่า ถ้าหากว่ามีการเสนอว่าจะให้หรือรับนะครับหรือว่าสัญญาว่าจะให้หรือว่าสัญญาว่าจะรับไม่ว่าจะเป็นเงินทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดเพื่อให้ได้ลงตำแหน่งเนี่ยมันจะมีปัญหาว่ามันขัดกับพรบการเมืองมาตรา 46 ด้วยนะครับเมื่อ MOA ฉบับนี้นะครับกระทำขึ้นโดยขัดต่อกฎหมาย ตามหลักของสัญญาแล้วนะครับถ้าหากว่า MOA นี้ที่เป็นสัญญานะครับก็จะเกิดปัญหาว่าสัญญานี้บังคับใช้ไม่ได้เป็นโมฆะ ท่านประธานก็คงทราบดีนะครับว่า กฎหมายแพ่งในการพิพากษาในศาลฎีกาทุกๆที่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่วัตถุประสงค์ในสัญญา เป็นไปโดยขัดกับรัฐธรรมนูญและกฎหมายสัญญานั้นย่อมเป็นโมฆะบังคับใช้ไม่ได้ แล้ว ท่านประธานครับมันจะเกิดขึ้นอะไรกับประเทศไทยครับต่อไป สัญญานี้นะครับบังคับใช้ไม่ได้นะครับแล้วจะไปตั้งรัฐบาลกันแล้ว เกิดความขัดข้องอย่างนี้แล้วจะมีเรื่องฟ้องร้องกันมาเนี่ยผมอยากให้เพื่อนสมาชิกได้ตั้งสติครับ เราควรจะทำให้เป็นไปตามระบบประชาธิปไตยปกติ ท่านนะครับอยากให้มีการยุบสภาภายใน4 เดือนพรรคประชาชนควรที่จะเข้าร่วมกับ
ครับ ครับ หมดครับเดี๋ยวท่านหมดเวลาแล้วนะครับครับ
รัฐบาล พรรคภูมิใจไทย
ครับ
นิดเดียวครับท่านประธานจะได้ไม่มีปัญหาว่ามีเรื่องของการครอบงำกันมีเรื่องของการ
ครับ
รับผลประโยชน์หรือให้ผลประโยชน์กัน
ครับอันนี้สภาเราไม่ได้พิจารณาวันนี้ไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วก็เป็นหน้าที่ขององค์กรอื่นที่จะพิจารณาว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือข้อกฎหมายนะครับเดี๋ยวก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนได้แต่วันนี้เราก็มาพูดถึงว่า
เพียงแต่ ประเด็นมัน
จะพิจารณา เลือกใครเป็นนายกแล้วจะเลื่อนหรือไม่เลื่อน ครับเท่านั้นท่านประท้วงใช่ไหมคุณ เอาประท้วงที่ผิดข้อบังคับแล้วสอง มีการอะไร พาดพิงนะฮะสั้นๆนะฮะ เดี๋ยวจะไปที่คุณชยามประวานมันเป็นจิตต่อไปก็เชิญคุณรังสิมันครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตครับผมขออนุญาตประท้วงครับเนื่องจากว่าท่านประธาน ยังไม่ได้ควบคุม การประชุมให้อยู่ในเรียบร้อยครับผม
ผมไม่ได้ควบคุมยังไงฮะ
ครับคือเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานปัญหาที่ผมบอกนะครับก็คือผมบอกว่าการทำตามข้อบังคับเนี่ยมันเป็นเรื่องขัดกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญการบรรจุวาระที่มี ลักษณะที่ขัดกับกฎหมายกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ถ้าขัด ผิดกฎหมายคุณก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้นะครับว่าประธานไม่ได้ทำตามข้อบังคับ นะคุณยื่นได้นะครับ ผมรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเชิญครับคุณรัชบันครับ
เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงนะครับ เนื่องจากว่าพรรคประชาชนนะครับ ถูกพาดพิง หลายประการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ้างถึงว่าพรรคประชาชนทำผิดรัฐธรรมนูญ นะครับอ้างถึงว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคที่ไม่เป็น พรรคประชาธิปไตย แล้วล่าสุดนะครับอ้างถึงว่า MOA ที่พรรคประชาชนทำขึ้นมานะครับซึ่ง พรรคประชาชนเป็นพรรคที่ร่างขึ้นเนี่ย นะครับผิดต่อกฎหมายไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ เหล่านี้ ผมเองต้องขออนุญาตท่านประธานใช้สิทธิชี้แจงเนื่องจากว่าพรรคประชาชนเสียหายนะครับเอาประเด็นแรกนะครับในเรื่องของรัฐธรรมนูญ
เดี๋ยวเอาสั้นๆนะครับเพราะประเด็นนี้ ถ้าผิดหรือถูกเป็นเรื่องขององค์กรศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.ว่าไปท่านก็คงไม่ต้องชี้แจงเรื่องนี้นะว่าท่านเห็นสมควรว่า จะให้เลื่อนหรือไม่เลื่อนแต่จะชี้แจงสิ่งที่พาดพิงเล็กน้อยท่านจะอธิบายว่าอันนี้ผิดหรือไม่ผิดและท่านบอกว่าถูกเดี๋ยววันนี้ไม่ไปเรื่องอื่นแล้วนะครับไม่ใช่ของเรานะครับเป็นเรื่องของใครเห็นว่าผิดก็ดำเนินการ ไปตามกฎหมายได้ครับเชิญครับท่าน
ขอบคุณครับด้วยความเคารพต่อท่านประธานนะครับผมไม่ได้มาวินิจฉัยอะไรผมแค่ชี้แจงเพื่ออธิบายนะครับ เอาประเด็นแรกนะครับ พวกเราคือฝ่ายค้าน นะครับแล้วหลังจากนี้เราก็ยืนยันว่าจะเป็นฝ่ายค้านนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมยืนยัน นะครับว่าในการทำหน้าที่ของพวกเราเนี่ยเราก็จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านแบบนี้ ซึ่งต่อไปหลังจากนี้ถ้าจะมีการเลือกไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งจะใครเป็นคนได้เลือกที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ยเราก็ต้องทำงานคู่ขนานกันไปแบบนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยเรายืนยันว่าไอกระบวนการขั้นตอนนะครับมันไม่ได้มีกฎหมายที่ไปกำหนดว่าห้ามฝ่ายค้านไปเลือกพรรคไหน ไปเป็นรัฐบาล นะครับผมยืนยันว่าการกระทำของพวกเรานะครับไม่ได้เป็นการกระทำที่ละเมิดต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นการกระทำที่ละเมิดต่อระบอบประชาธิปไตยเรายืนอยู่จุดนี้มาโดยตลอด
ผมคิดว่าพอพาดพิงพอชี้แจงพอสมควรนะครับได้นะครับรถสมัครขอความกรุณาครับ
เรื่อง MOA ท่านประธานเมื่อกี้ผมยังไม่ทันได้พูดเลยเมื่อกี้
เรื่อง MOA นี่เราไม่สามารถจะไปบอกว่าผิดหรือไม่ผิด ผมได้เตือนแล้วนะครับว่าเรื่อง MOA อย่าลงลึกแต่ว่าเรื่องว่า จะไปลงนามยังไงอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า ถ้าลงลึกไปท่านชี้แจงอันนั้นเดี๋ยวมาอีก <laughs> มา ขอความกรุณาครับให้เป็นไปตามข้อบังคับเพื่อความเรียบร้อยที่ประชุม
เรื่อง MOA เลยท่านประธานเมื่อกี้ผู้อภิปรายสักครู่เพิ่งอภิปราย แล้วเราเสียหายครับท่านประธานผมแค่ชี้แจงครับผมไม่ได้วินิจฉัยฮะ เรียนท่านประธานครับผมสั้นๆนิดเดียวครับใช้เวลาประมาณ10วินาที
ช่วยฟังผม ฝ่ายของท่านก็จะมีผู้พูดต่อไปท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาจะพูดต่อไปก็ฝากให้เขาพูดได้นะครับเพราะพรรคเดียวกัน
ครับอันนี้ผมแค่ชี้แจงครับใช้สิทธิตามข้อบังคับครับท่านประธานครับแค่ชี้แจงสั้นๆนิดเดียวฮะ
ชี้แจงประเด็นไหนผมบอกว่าพี่แจงประเด็นว่าเขาผิดเขาพูดถูกหรือผิดก็ไม่ใช่แต่ว่าถ้าพาดพิงท่านให้เกิดความเสียหายก็พูดสั้นๆได้แล้วแต่ในเรื่องเหตุผลต่างๆเดี๋ยว
ที่ผมถูก ท่านประธานเขากล่าวหาว่า
ท่าน
MOA ที่พรรคประชาชนทำขึ้นผิดกฎหมายเนี่ยพวกผมไม่เสียหายเหรอฮะ
ก็เดี๋ยวท่านณัฐพงษ์จะเป็นคนพูดต่อไปก็ชี้แจง
อันนั้นใช้สิทธิอภิปรายครับพวกผมใช้สิทธิ์ในการชี้แจงตามข้อบังคับที่ถูกพาดพิงฮะ
เอาสั้นๆได้ไหมครับครับสั้นๆ
ผมสั้นๆนิดเดียวเลยครับท่านประธาน พวกผมทำ MOA ขึ้น นะครับ เมื่อวานก็มีการลดแลกแจกแถมโดยบางพรรคการเมือง บอกว่ารับทุกข้อ ของพรรคประชาชน รับทั้งหมด ถ้าท่านบอกว่าสิ่งที่ข้อเสนอของพรรคประชาชนผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญแล้วพวกท่านรับทำไมฮะ เพราะวันนี้ท่านไม่ได้ รับเลือกท่านไม่ได้เข้ารอบ
ท่านประธานครับ
ท่านก็เลย
ครับ ครับ
ท่านประธานครับกับผมชัยวัฒนาตินรัตน์
ประท้วงก่อนครับเชิญครับ
ยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะ
ครับครับใช่ครับ
ตามข้อบังคับการประชุมข้อ 71 กำลังนี้
ครับ
ชัยวัฒนาตินรัตน์เพื่อไทยมหาสารคามขณะนี้เรากำลังพิจารณาว่าจะเลื่อน หรือไม่เลื่อน ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับท่านจะอยู่ฝั่งไหนสุดแท้แต่ครับ บอกว่าก้าวไกลประชาชนอย่าร้อนตัวครับ เขารู้กัน็ทั้งเมือง
ก เดี๋ยวขอไปเขาพาดพิงผมก็ให้พูดเล็กน้อยแต่ถ้าท่านโต้ ไปโต้มานะครับก็ จะเสียเวลานะครับเพราะว่าเราจำกัดเวลามีวาระต่อไปท่านรังสิมันต์ครับสั้นๆหน่อยนะครับ
ครับผมจบแค่นั้นในส่วนที่ชี้แจงนะครับก็ขอให้เดินตามระเบียบวาระขอให้ท่านประธานช่วยควบคุมการประชุมวาระตอนนี้เป็นการเลื่อนนะครับฝ่ายหนึ่งที่เห็นว่าเลื่อนก็เลื่อนอีกฝ่ายหนึ่งที่เห็นว่าไม่ควรจะเลื่อนก็ว่ากันไป
ครับ ครับครับ
ให้มันอยู่ตรงนี้ฮะ
ครับ
ส่วนเรื่อง MOA ถ้าท่านอยากจะอภิปรายไม่ไว้วางใจพวกผมเนี่ยวาระต่อไปฮะขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ผมเป็นผู้หนึ่งที่คัดค้านการเลื่อนระเบียบวาระ นะครับ ผมเรียนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็เห็นบรรยากาศในสภาซึ่งดูแล้วมันก็ วุ่นวายและมันก็ มีความเห็นขัดแย้งแตกต่างแบ่งเป็นไม่น้อยกว่าสามเส้า สถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน พรรคหนึ่งก็พยายามลุกลี้ลุกลนอยากจะเลื่อนระเบียบวาระต้องการที่จะลงมติให้เร็วที่สุดเข้าใจครับ พวกผมก็บอกว่าเอ๊ะมันควรจะชะลอได้ไหมเพราะว่าการตัดสินใจเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการเลือก ลงมติเพื่อเลือกบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องสำคัญ การที่เราจะเร่งรัดมันเข้ามาเร็วขึ้นมาไม่กี่ชั่วโมงก็ตามเนี่ยแต่มันก็ทำให้กระบวนการตัดสินใจของสมาชิกมีผลได้ อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามแก้ตัวเป็นพลวันว่าทำไมถึงจะต้องไปสนับสนุน ให้มีนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองอื่นพรรคการเมืองใด ท่านประธานครับ สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้วจากสิ่งที่มีการตกลงกันระหว่างพรรค ประชาชนด้วยความเคารพนะครับ กับพรรคภูมิใจไทย นะครับผมจะไม่อภิปรายถึงว่าอย่างที่ท่านประธานเรียนน่ะ มันขัดต่อหลักการประชาธิปไตยมันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่การที่ เข้าไปแล้วกำหนดว่าอยู่ได้เพียงแค่4 เดือนเข้าไปแล้ว ห้ามเป็นเสียงข้างมากมันขัดต่อหลักการประชาธิปไตยมันสุ่มเสี่ยงกับการ ใช้อำนาจในการล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 หรือไม่ตรงนี้เป็นเรื่องถัดไปที่ จะต้องมีการร้องกันต่อแล้วก็คงจะต้องมีกระบวนการวินิจฉัยจาก ฝ่ายอื่นซึ่งไม่ใช่เรา นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือเรื่องของเอกสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรการเลือกบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นยืนยันมาโดยตลอดครับว่าเอกสิทธิ์ของสสเป็นสิ่งสำคัญครับไม่มีใครมากำหนดไม่มีใครมากะเกณฑ์ไม่มีใครมาบังคับสมาชิกได้ แต่วันนี้ด้วยข้อตกลงที่มันเกิดขึ้น มันทำให้เกิด เดดล็อกที่สมาชิกหลายท่านเนี่ย หลายท่านครับมาคุยกันในวงนอกวงกาแฟเนี่ยอยู่ในความอึดอัด ไม่อยากที่จะลงมติอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ด้วยข้อตกลงที่เกิดขึ้นด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นถูกบีบบังคับ อันนี้ทำให้เอกสิทธิ์ของสสที่มีอยู่เนี่ย มันหายไป นอกจากนั้น เพื่อนสมาชิกก็มีการเกริ่นไปแล้วเรื่องของพรบพรรคการเมือง ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องของพรรคการเมืองเนี่ยมีข้อกำหนดในตามพระราชบัญญัติชัดเจนว่า ห้ามมีการเรียกรับผลประโยชน์ ในเรื่องของ การดำเนินการเช่นเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีใดๆแต่นี่มีกลไกในการแลกเรื่องของการยุบสภาแลกในเรื่องของการเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นประโยชน์แอบแฝงหรือไม่ ตรงนี้อย่างที่ท่านประธานเรียนไปว่ากันข้างหน้า มีหน่วยงานที่จะต้องมาติดตามตรวจสอบ แต่ท่านประธานครับ สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย ผมเองเรียนเลยนะครับว่าการที่เราจะเดินหน้าสู่การเลือกนายกรัฐมนตรี มันไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งท่านถือว่าท่านพร้อมแล้ว ท่านก็อยากเร่งลงมติ แต่สมาชิกท่านอื่นเรามีสมาชิกอยู่496คนนะครับ496คนท่านถามเขาหรือยังว่าพร้อมหมดหรือไม่ วันที่ท่านประธานบรรจุระเบียบวาระผมยังติงเลยนะครับด้วยความเคารพท่านประธานครับเข้าใจว่าเป็นอำนาจของท่านประธาน แต่เรื่องอย่างนี้ในลักษณะของการลงมติในเรื่องของการเลือกบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ให้เวลาครับทุกครั้งเรานัดเป็นนัดพิเศษ เปิดมา 9 โมงเช้ามีเรื่องเดียวคือเรื่องของการลงมติเลือก บุคคลมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ให้เวลาไม่น้อยกว่า3วันในการนัดหมาย ทุกคนจะได้ไปเตรียมไปคิดมีการประชุมมีการหารือ แต่นี่ท่านประธานใช้วิธีการบอกว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นอำนาจท่านครับแต่ท่านกำหนดเวลาค่อนข้างสั้น สั้นแล้วทุกคนเตรียมการมาแล้วว่าภายในวันนี้เรามีระเบียบวาระการประชุมเนี่ยทั้งพรบในเรื่องของกิจการกระจายเสียงทั้งเรื่องของอสมเต็มไปหมดเนี่ย เราก็กะกันว่าต้องพิจารณากฎหมายไปตามลำดับ แล้วจะมีการลงมติในช่วงเย็นพวกผมพร้อม ครับเย็นนี้ได้ลงกันแน่ไม่หนีไปไหน เรื่องสำคัญขนาดนี้ไม่มีใครหนีครับ แต่ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับการ บริหารจัดการเวลาสำหรับการพิจารณากฎหมายและต่อด้วยการเลือกนายกรัฐมนตรีท่านกำลังจะเลื่อนระเบียบวาระในเรื่องสำคัญ แล้วเกิดมีเพื่อนสมาชิกติดธุระอยู่ข้างนอกเป็นไปได้นะครับ เพราะเห็นว่าแน่นอนทุกคนเห็นความสำคัญของเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรี แล้วเกิดเขายังไม่พร้อมล่ะครับ เราอย่าเอาความพร้อมของเราแต่เพียงฝ่ายเดียวแต่ท่านต้องเอาความพร้อมของสมาชิกทุกคนที่อยู่ในสภาแห่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนท่านประธานนะครับ ในประเด็นแรกผมไม่เห็นด้วย กับการเลื่อนระเบียบวาระ ขอให้คงตามระเบียบวาระเดิม วันนี้ยังไงเราได้เดินหน้าไปถึงวาระที่8แน่นอนครับเรื่องของการเลือก บุคคลมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใจเย็นๆครับ มันจะถึงมันก็ไปถึง ให้เวลาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแต่ว่ามีประเด็นพาดพิงถึงประธาน นิดหน่อยว่าได้รีบบรรจุเรื่องนี้ผมขอยืนยันว่าเป็นไปตามข้อบังคับแล้วการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา ไม่ว่าท่านเศรษฐาก็ดีท่านแพทองธารก็ดีหลังจากเว้นนายกรัฐมนตรีแล้ว เราก็เลือกภายใน7วันนะครับก็ ไม่เกินเพราะว่าแน่นอนครับคนก็จะบอกว่ามีความพร้อมแต่ว่าบ้านเมืองที่ขาดนายก ประธานสภาในฐานะที่เป็นองค์กรนิติบัญญัติที่ต้องดูแลเรื่องนี้ ก็ต้องพิจารณาตามสมควรครับคราวที่แล้วก็ไม่เกิน7วันที่ว่างเว้นคราวนี้ก็ภายใน7วันเหมือนกันขอความกรุณาว่าเดี๋ยวจะเข้าผมชี้แจงในส่วนที่พาดพิงถึงผมว่า ผมปฏิบัติตามข้อบังคับ2นายกที่ผ่านมา2ท่านในสมัยที่ผมเป็นประธานผมก็ใช้เวลาในการพิจารณา ตามสมควรอย่างนี้นะครับ